สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านไอเดียโซล่าเซลล์นะครับผมเราก็ทำการมาติดตั้งนะครับ Ev Charger นะครับผม วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่นี่ครับบริษัทเช่ารถที่เชียงใหม่นะครับผม ชื่อบริษัท ASAP นะครับผม วันนี้เราก็มาติดตั้งนะครับเครื่องชาร์จรถ Ev นะครับขนาด ยี่สิบสอง กิโลวัตต์นะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะเป็น โมเดลสามของเรานะครับที่เอามาลองนะครับในการชาร์จตอนนี้เราก็ติดตั้งเสร็จนะครับเวลาตอนนี้ก็ประมาณทุ่มกับสิบเอ็ดนาทีนะครับก็เพิ่งจะติดตั้งระบบเสร็จเลยนะครับเราก็เลยเอาเจ้าโมเดลสามของเรานะครับลอง test ชาร์จเลยนะครับผม นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องชาร์จที่เป็นยี่สิบสองกิโลวัตต์นะครับของไทซันนะครับตัวนี้ก็สามารถสั่งผ่านแอปพลิเคชันนะครับตั้งกระแสชาร์จนะครับตั้งเวลา ที โอ ยู แล้วก็สามารถที่จะชาร์จผ่านออนไลน์ได้เลยนะครับผมหรือว่าถ้าไม่มี Wi-Fi นะครับก็สามารถชาร์จผ่านระบบที่เป็นบลูทูธนะครับอยู่ที่ใกล้ๆระยะใกล้ๆรัศมีนี่สามารถสั่งชาร์จได้หมดเลยนะครับผมนะครับ วันนี้เราก็ติดตั้งเสร็จตอนประมาณ ทุ่ม ทุ่มกับสิบเอ็ดนาทีนะครับตอนนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นสองเครื่องนะครับขนาด ยี่สิบสองกิโลวัตต์นะครับตัวนี้เป็นยี่สิบสองกิโลวัตต์ สาม phase นะครับผมที่เราติดตั้งเสร็จนะครับเป็นของยี่ห้อแบรนด์ไทซันนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็จะติดตั้งให้ หลายๆหลายๆเจ้ามาแล้วนะครับผม นะครับตัวนี้นะครับใช้งานได้ดีมากเลยนะครับผมตัวนี้ฝั่งนี้ไม่ได้ชาร์จนะครับเพราะว่า ไม่มีรถนะครับมีคันเดียวนะครับมี Tesla วันนี้เราเอา Tesla นี่ครับเจ้าโมเดลสาม Performance ของเรานะครับลองชาร์จ ชาร์จดูนะครับผม ในตัว วงจรชาร์จตัวนี้นะครับก็จะมีตู้นะครับ combiner นะครับที่เป็น นี่ครับมีเบรกเกอร์ที่เป็นของ Schneider นะครับสองตัวแล้วก็มี อาร์ ซี ซี บี Type B นะครับขนาดสี่สิบแอมป์นะครับผมที่เป็นสาม phase นะครับ เราก็ทำตู้ให้อย่างสวยงามเลยนะครับผมเป็นตู้ combiner นะครับผมนี่ครับของ iPower เลยนะครับผม นี่ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวชาร์จนะครับที่เราติดตั้งนะครับ เดินงานเดินท่อนะครับ ให้อย่างสวยงามเลยนะครับ อันนี้จะเป็นการโชว์แบบเดินท่อเลยนะครับผม step เดินท่อนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็มีระบบกาวให้เรียบร้อยนะครับใส่สายกาวให้เบอร์ สิบหก เลยนะครับผมตัวนี้นะครับ สิบหก square mil ใหญ่เลยนะครับ ก็นะครับท่านใดสนใจนะครับ อยากจะติดตั้งนะครับ Ev Charge หรือว่าระบบโซลาร์เซลล์นะครับ เราก็ รับทำทั้งหมดเลยนะครับผมนะครับ วันนี้เราก็มาติดนะครับเป็น Ev Charge นะครับ เดี๋ยวถ้า เสร็จแล้วยังไงนะครับ คราวหน้านะครับ เราก็จะมีรีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับผมนะครับ นี่ครับวันนี้เราก็อยู่บริษัทรถเช่า ที่นี่เลยครับเชียงใหม่ อันนี้ก็ถือว่ามืดเลยนะครับ เสร็จงานตอนมืดเลยนะครับผม ก็มารีวิวให้ดูสั้นๆนะครับผมนะครับ นี่ครับถ้าชาร์จอยู่จะเป็นสีเขียวกระพริบนะครับ แต่ถ้าเกิดนี่ครับถ้ายังไม่ได้ชาร์จจะเป็นสีฟ้าค้างอยู่นะครับพร้อม standby ที่จะชาร์จนะครับ นี่ครับ ก็ งานเดินให้สวยๆเลยนะครับผม นะครับท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมร้านไอเดียโซล่าเซลล์นะครับ เราก็รับทำหมดเลยนะครับ เกี่ยวกับระบบโซล่าหรือว่าเป็น Ev Charger นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง นะครับ แปด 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 สอง เจ็ด สาม แปด นะครับผมเราก็ยินดีให้บริการนะครับ ติดตั้งทั่วประเทศนะครับผมไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเราก็ไปหมดเลยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากงาน Ev Charger นะครับไว้ด้วยนะครับผมท่านใดสนใจนะครับ อยากจะใช้รถยนต์ไฟฟ้า ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมนะครับ ติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สอง นะครับ แปด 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 สอง เจ็ด สาม แปด นะครับผมเราก็ยินดีให้บริการนะครับผม วันนี้ก็มารีวิวให้ดูสั้นๆนะครับผมสำหรับเครื่องชาร์จที่เป็น ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ สาม phase นะครับ สามารถชาร์จได้ทุกรุ่นเลยนะครับ รถไฟฟ้าได้ทุกรุ่นในในใน ที่เราใช้กันอยู่เลยนะครับผมนะครับ วันนี้ก็นะครับมาชาร์จให้ดูแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวให้ดูข้างในหน่อยก็ได้ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ชาร์จอยู่ครับ มีอยู่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีอยู่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ชาร์จแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมก็วันนี้นะครับก็ขอฝาก งานติดตั้งนะครับ ระบบโซลาร์เซลล์ของเราด้วยนะครับ แล้วก็ฝากงานติดตั้ง Ev Charger ของเราด้วยนะครับผม งานสวยๆนะครับ ถ้าอยากได้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมร้านไอเดียโซลาร์เซลล์ นี่ครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่นะครับรถเช่าเชียงใหม่นะครับผม นี่ครับ ก็นะครับ ขอฝากผลงานด้วยนะครับผมแล้วก็ ฝาก ติดตามร้านของเราด้วยนะครับผมนะครับ ถ้า ใครอยากให้เราไปทำนะครับ เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์หรือว่าเป็น Ev Charger นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม วันนี้ก็ขอจบรีวิวนะครับ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ทุ่มกว่าแล้วครับ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว <laughs> โอเคครับ ขอกลับลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามชมคลิปของเรานะครับผมก็ขอฝากนะครับ การติดตั้งไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ พบกันอีกทีคลิปหน้านะครับผม